สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเครื่องเสียงมือ2นครชัยศรีนะครับ เป็น power amp มือ2มานะครับ วันนี้จะมีมาใหม่จะเป็น Storm 2000 นะครับ ST 2000 นะครับ รุ่น ST 2000 นะ ตัวนี้จะขับเบส 15 นิ้วทั่วไปนะครับ ข้างละ2ดอกกำลังพอดีพอดีนะ แล้วก็ถ้าเอาไปขับกลางแหลมนะครับ ก็ 12 นิ้ว 15 นิ้วกำลังดีนะครับ ข้างละ2หรือใครอยากจะเอาไปขับเบส 18 นิ้วก็พอมีเสียงนะครับ พอมีเสียง 18 นิ้วข้างละดอกนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา 4,500 บาทนะครับ 4,500 บาท ประมาณ 800 วัตต์นะครับ เท่าที่ดู ราคา 4,500 บาทรวมส่งนะครับ ใครสนใจก็ทักกันมานะครับ ที่แฟนเพจเครื่องเสียงมือ2นครชัยศรีนะ หรือแฟนเพจ Chonlatee sound ก็ได้นะครับ แล้วก็ 2 ตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับ ตัวซ้ายนี่จะเป็น 3,000 วัตต์นะครับ 3,000 วัตต์ AB Bister นะครับ 3,000 วัตต์ AB Bister ใหญ่ๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ใหญ่ๆ สวยๆ แบบนี้เลย ตัวนี้ถ้าเอาไปขับเบส 18 นิ้ว ก็เป็นโครงหล่อไว้ 4 นิ้วนะครับ ได้เลยนะครับข้างละ2แบบแน่นๆเลยนะครับ หรือจะเอาไปขับ 21 ก็ได้นะ ตัวนี้ราคา 11,000 บาทรวมส่งนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น 2,000 วัตต์นะครับ กล่องเดียวกับ 3,000 เลยนะครับ แต่ก็ไส้ในน้อยกว่าแรงน้อยกว่านะครับ ตัวนี้ 2,000 วัตต์ 7,900 บาทนะครับ 7,900 บาท ตัวนี้เอาไปขับ 18 นิ้วโครงหล่อไว้ 4 ทั่วไปก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่จะแรงน้อยกว่า 3,000 นะครับ 18 นิ้วได้ 4 ดอกเหมือนกันนะครับ หรือจะเอาไปขับกลางแหลมก็ได้นะ กลางแหลมข้างละ3สบายๆเลยนะครับ 2,000 วัตต์ตัวนี้ ราคา 7,900 บาทนะครับ ครับผมก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ตอนนี้ก็ต่อ 18 นิ้วอยู่คู่หนึ่งแล้วก็พ่วงกลางแหลมนะครับ 6 นิ้วอยู่นะครับ 2 ใบนะฮะ ลืมบอกด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็น XLR นะครับ เป็นสัญญาณเข้า XLR นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีแจ็คโฟนนะ เป็นแจ็คใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับ เพิ่มแสงแป๊บนึง โอเค เป็นแจ็ค XLR แจ็คใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้ง 4 อัน ส่วนด้านล่างจะเป็น Speakon นะครับ เป็น Speakon 4 รูนะครับ ไม่มีแบบหมุนๆ แล้วก็ไม่มีแบบกดๆนะครับ ใช้แบบ Speakon ล้วนเลยนะครับ โอเค ใครสนใจก็ทักกันมาได้ครับที่แฟนเพจเครื่องเสียงมือ2นครชัยศรีนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ราคา 4,500 บาทรวมส่งนะครับ ตัวนี้ 3,000 วัตต์ 11,000 บาทรวมส่งนะครับ อันนี้ 7,900 รวมส่งนะครับ 2,000 วัตต์ โอเค ขอบคุณมากครับ